เรื่องราวดราม่าที่ดูเหมือนจะเล็กน้อยแต่กลับกลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์เมื่อลำไย ไหทองคำนักร้องสาวชื่อดังถูกจับภาพขณะกินปลากระป๋องอย่างเรียบง่ายกลางสนามบิน ซึ่งเรื่องนี้ทำให้ชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลายและแตกแยกอย่างชัดเจน แต่สิ่งที่น่าสนใจคือทำไมการกินปลากระป๋องในที่สาธารณะถึงกลายเป็นเรื่องถกเถียงได้ขนาดนี้ และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไป คลิปวิดีโอที่เพจหลังคาบ้านทีมลำไยได้โพสต์เผยให้เห็นโมเมนต์ที่ลำไยกำลังกินปลากระป๋องแบบง่ายๆในสนามบินพร้อมแคปชั่นว่า Thailand Only ลำไยทองคำคำซึ่งหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีเสียงวิจารณ์จากชาวเน็ตที่แตกต่างกันไปในหลายมุมมองบางคนมองว่าเป็นความเรียบง่ายและความเป็นตัวของตัวเองที่น่ารักขณะที่บางส่วนกลับรู้สึกว่าการกินปลากระป๋องที่มีกลิ่นคาวในพื้นที่สาธารณะอย่างสนามบินนั้นไม่เหมาะสมและอาจรบกวนผู้อื่นได้ ตัวอย่างความคิดเห็นที่เห็นได้ชัดเช่นถ้าไม่ได้กินด้วยกันกลิ่นจะเหม็นมากเหมือนกลิ่นปลาหมึกหรือไส้อั่วอีสานแต่ถ้ากินด้วยกันก็ไม่รู้สึกอะไรหรือใครจะด่าก็เชิญแต่นั่งกินปลากระป๋องในสนามบินแบบนี้จริงๆเหรอ รวมถึงกลิ่นคาวมันแดงคนที่ไม่ได้กินจะรู้สึกไม่ดีและพรีเซนเตอร์ปลากระป๋องน่าจะต้องเข้ามาดูคลิปนี้แล้วล่ะนอกจากนี้ยังมีคนตั้งคำถามว่ามีใครในสนามบินร้องเรียนเรื่องกลิ่นปลากระป๋องบ้างไหมหรือเป็นแค่เรื่องในโลกโซเชียลเท่านั้น เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างของมุมมองในสังคมไทยที่บางครั้งความเรียบง่ายและความเป็นตัวเองอาจถูกมองในแง่ลบหรือถูกตั้งคำถามถึงความเหมาะสมในบริบทสาธารณะซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าความเป็นส่วนตัวและความเคารพต่อผู้อื่นควรมีขอบเขตอย่างไรในสังคมปัจจุบัน และนี่คือคำถามที่อยากชวนทุกคนคิดและร่วมแสดงความคิดเห็นกันอย่างเปิดใจคุณคิดว่าการกินปลากระป๋องในสนามบินแบบนี้เป็นเรื่องที่ควรได้รับการยอมรับในความเรียบง่ายหรือเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมและควรมีการจำกัดหรือบางทีนี่อาจเป็นสัญญาณของความเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของคนรุ่นใหม่ที่ไม่ยึดติดกับภาพลักษณ์แบบเดิมๆร่วมแชร์ความคิดเห็นของคุณได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย ขอบคุณข้อมูลและคลิปจากเพจหลังคาบ้านทีมลำไย https://www.facebook.com/re/14664354210899940 ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ The Bangkok Insight ผ่านช่องทางต่างๆเช่นเว็บไซต์ Facebook Twitter Instagram และ YouTube เพื่อไม่พลาดทุกประเด็นร้อนในวงการบันเทิงและไลฟ์สไตล์ อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ https://www.thebangkokinsight.com/news/lifestyle/entertainment/1559031/ หมายเหตุเนื้อหานี้ถูกเขียนขึ้นเพื่อให้เข้าใจง่ายและชัดเจนสำหรับผู้อ่านทุกกลุ่มโดยยังคงรักษาข้อมูลและสาระสำคัญจากต้นฉบับไว้อย่างครบถ้วนพร้อมเพิ่มมุมมองและคำถามที่กระตุ้นให้เกิดการถกเถียงอย่างสร้างสรรค์ในสังคมออนไลน์